สวัสดีค่ะ ช่อง JK โน ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ JK โนนำเสนอให้ชมกับบ้านพร้อมที่ดินนะคะ แปลงนี้นะคะเป็นบ้านมือสองลักษณะอายุเยอะค่ะล้อมรั้วเรียบร้อยนะคะ อยู่ติดถนนคอนกรีตอยู่ในแหล่งของชุมชนค่ะ พร้อมที่ดินขนาด เก้าสิบสาม ตารางวานะคะ อยู่แถวหนองนาคำบ้านจำปา อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีค่ะ บ้านพร้อมที่ดิน เก้าสิบสาม ตารางวา ทางด้านผู้ขายลงราคาไว้เพียง ห้าแสนห้าหมื่น บาทพร้อมโอนนะคะ ราคาถูกๆแบบนี้นะคะ สนใจทักเข้าไปคุยได้ค่ะตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิป นัดหมายวันเวลาล่วงหน้านะคะ และไปดูจุดแปลงจริงด้วยตนเองก่อนตัดสินใจค่ะ JK โนเพียงนำเสนอข้อมูลเบื้องต้นให้ท่านรับชมกันเท่านั้นนะคะ ทางเราไม่ใช่ผู้ขาย ถ้าหากแจ้งข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยกันไว้ณที่นี้ด้วย สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ